สวัสดีครับ ผมกำลัง สื่อสารกับ กับพวกเราทุกคนหรือสื่อสารกับตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน สื่อสารถึงการเฉลิมฉลองชีวิต ถึงการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่ใช่แค่วันปีใหม่ แต่มันคือการเริ่มต้น ที่เราจะรู้สึกกับชีวิตของเราในแบบที่เรากำลัง กำลังตื่นรู้ ทางจิตวิญญาณ การตื่นรู้ในชีวิต มันเริ่มต้นได้ตลอดเวลา ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตราบเท่าที่เรายัง ยังมีลมหายใจ ตราบที่เรายังรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง และเราสามารถที่จะ เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราได้ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลือกที่จะเลือก ที่จะเริ่มต้น ที่จะ ปรับปรุง แก้ไข หรือแม้แต่จะ เริ่มต้นใหม่ สำหรับสิ่งดีๆได้ตลอดเวลา แค่เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่าง ลึกซึ้ง มันคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จ มันคือความรู้สึก ที่เรารู้ว่าเรากำลังเลือก สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดให้กับชีวิต เป็นการเฉลิมฉลอง ที่เกิดขึ้นจาก หัวใจและความรู้สึกที่ทรงพลัง เหมือนการเฉลิมฉลอง ของพลุ ในช่วง Happy New Year ในความสุขปีใหม่ หรือในช่วงที่เรากำลัง เลือก ที่จะใช้ชีวิต อย่างคนที่ให้รางวัลตัวเอง ใช้ชีวิตเพื่อเป็นของฝัน ใช้ชีวิตเพื่อ เพื่อเอาชนะโชคชะตา ที่มันอาจจะเล่นตลกกับเรา และเรารู้สึกกับชีวิตของเรา อย่าง แท้จริง ชีวิตที่เราจะต้อง ต้องเริ่มรู้แล้วว่า อะไรคือสิ่งที่เรา ต้องการอย่างแท้จริงในชีวิต อะไรคือความหวัง อะไรคือความหมาย ที่เราจะเติมเต็มศักยภาพ หรือความ สำเร็จที่เราเรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวย หรือความสุข ที่เกิดขึ้นจากหัวใจ และความปรารถนา ที่มันกำลัง เบิกบาน และมีชีวิตชีวา อยู่ในจิตวิญญาณของเรา มันคือความรู้สึก ที่ผมรู้แล้วว่า เราสามารถเลือก ที่จะได้รับ สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา ให้กับตัวเอง ให้กับตัวเรา และมันก็คือของฝันอันล้ำค่า ที่เรากำลังเฉลิมฉลองร่วมกันในวันนี้ เฉลิมฉลอง ชีวิตของเรา เพื่อเริ่มต้น ในสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายที่สุด เฉลิมฉลอง จิตวิญญาณใหม่ ที่เราเรียกว่าการ rebirth หรือการเกิดใหม่ ทางจิตวิญญาณ ที่เริ่มต้นจากการเป็นอิสระ จากความขาดแคลน เป็นตัวเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็ต้องรู้สึกกับชีวิตของเราในแบบของคนที่โชคดีตลอดเวลา ลองรู้สึกกับความโชคดีนี้ เหมือนกันจุดพลุ เพื่อเฉลิมฉลอง ชีวิตใหม่ของเรา จุดพลุเพื่อที่จะเติมเต็มสีสันของชีวิต จุดพลุเพื่อที่จะทำให้เราได้รู้สึกกับ กับสิ่งที่ดีกว่า กับสิ่งที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตที่เรารู้แล้วว่ามัน มันไม่ธรรมดา มันเป็นชีวิตที่ excellent มันเป็นชีวิตที่ ที่เราเรียกว่า new normal หรือเป็นชีวิตที่มันกำลัง กำลังก้าวสู่ Metaverse หรือโลกเสมือนจริง ซึ่งแน่นอน มันคือ ก้าวย่าง ครั้งสำคัญของมนุษยชาติ ไม่ใช่ก้าวย่าง เล็กๆของมนุษย์อวกาศ ที่ไปพิชิตดวงจันทร์ เมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีก่อน ที่เริ่มต้นจากนีล อาร์มสตรอง มนุษย์อวกาศคนแรกชาวอเมริกัน หรืออพอลโล สิบเอ็ด ที่ไป เหยียบดวงจันทร์ แล้วมองกลับมายังโลก พร้อมกับความรู้สึกที่ว่า นี่คือ อนาคต และการเริ่มต้นใหม่ของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ และความรู้สึกนี้ คือความรู้สึก ที่เราทุกคนจะรู้สึกร่วมกันว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะเฉลิมฉลอง ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนพลุ ที่กำลังถูกจุด เพื่อเปล่งประกายแห่ง ความงดงาม เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ เพื่อที่จะเริ่มต้น ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และมันคือประสบการณ์ที่สำคัญที่สุด เหมือนกับที่มนุษย์อวกาศ มองมายังโลก แล้วพบว่าโลกคือ คืออะไร คือดาวสีน้ำเงิน ที่กำลังล่องลอย อยู่ในอวกาศ ประกอบด้วยมนุษยชาติ หลายพันล้านคน แต่สิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีเหมือนกันนั่นก็คือความหวัง ความใฝ่ฝัน ที่จะใช้ชีวิต อย่างมีความหมายและงดงามที่สุด และวันนี้เรากำลังเฉลิมฉลองความรู้สึกนั้นพร้อมๆกัน ความรู้สึกที่เราจะรู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิต อย่างคนที่โชคดีที่สุด ความรู้สึกที่เราจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ความรู้สึกที่เราจะรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญ ที่เราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีที่สุด ด้วยการ mindset หรือเข้าสู่กระบวนการของ เมสตาจูน Warp Drive Experience การปฏิวัติจิตใต้สำนึกในโลกยุคใหม่ เพื่อค้นพบวิธีการที่สุดยอดที่สุด ในการดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จอย่างไร้พรมแดน และมันคือจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่เราเรียกว่า Warp Drive Experience ประสบการณ์ของการเชื่อมต่อชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่มันควรจะเฉลิมฉลอง เหมือนการจุดพลุที่กำลัง ที่กำลังเจิดจ้า และส่องสว่าง วูบวาบเป็นประกายเจิดจรัสทั่วทั้งโลก มันคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพวกเราทุกคน นี่คือการก้าวสู่โลกใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal มันเป็นยุคสมัยที่มนุษย์ทุกคนกำลังค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ชีวิตที่ทรงคุณค่าที่สุดด้วยตัวเราเอง และกระบวนการของการจูนจิตที่เรียกว่า เมสตาจูน Warp Drive Experience คือคำตอบที่พวกเราทุกคนสามารถค้นพบวิธีการปฏิบัติทางจิตที่คุ้มค่าที่สุดด้วยตัวเราเอง